สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ผมกับผมซันนะครับ Navadet Y Navadet Y ไม่ใช่ Navadet นะครับ ก็ห่างหายกันไปสักพักหนึ่งเลยนะครับ กับวิดีโอของผมก็วันนี้กลับมาแล้วนะครับ ก็เป็นคลิปป้ายยากันอีกแล้วสั้นๆเนาะ ก็จริงๆอ่ะจะบอกว่าพอพูดถึง Fine Jewel แล้วอะครับ ส่วนใหญ่อ่ะถ้าเป็นแบรนด์ทั่วๆไป อย่างเช่น Cartier เอยหรือว่าอะไรเอยอย่างเงี้ยตัวดีไซน์อ่ะเขาก็จะเน้นไปที่ความที่มันดูแบบ timeless ดู classy อะไรอย่างนี้เนาะ แต่บังเอิญบังเอิญมันผมไปขุดเว็บไซต์ของ BVLGARI แล้วไปเจออยู่คอลเลกชันหนึ่งเห็นครั้งแรกแล้วก็แบบ เอ๊ะ นี่เป็น Fine jewelry หรออะไรเงี้ย ก็คือวันนี้จะมาพูดถึงตัวนี้นะครับผม ก็จริงๆจะเป็นตัวคอลเลกชันของ BVLGARI BVLGARI นะครับ ซึ่งจะเป็น sub collection มาอีกทีหนึ่งก็คือชื่อว่าตัว Gelati หรือว่าไอติมในภาษาอิตาลีนั่นเองนะครับ ก็ตัวนี้จะมีเป็นความขี้เล่นความสนุกความ playful ต่างๆ ที่แบบว่าน่าสนใจมากๆ เพราะว่าผมว่าส่วนตัวนะมองว่าข้อดีของคอลเลกชันนี้คือเป็น fine jewel ที่ดูสนุก แล้วก็ใส่ได้เรื่อยๆ แล้วก็มีครบทุกอย่างขององค์ประกอบเนี้ยครับ ซึ่งหลักๆอ่ะตัวนี้จะออกมาทั้งหมด 4 ชนิดนะครับผม แต่ว่าวันนี้ที่จะ demon ให้ดูมีแค่ 3 ชนิดเท่านั้นเอง 4 ชนิดก็มีอะไรบ้าง มีเข็มกลัดนะครับ เดี๋ยวจะ insert รูปแล้วกันว่าหน้าตาเป็นยังไงเนาะ นอกจากเข็มกลัดก็ยังจะมีแหวน แล้วก็จะมีสร้อยคอ แล้วก็จะมีสร้อยข้อมือนะครับ โดยที่สร้อยคอและสร้อยข้อมือเนี่ยจะมีแค่ 2 variation ก็คือจะอยู่ใน Mother of Pearl ก็คือสีขาว แล้วก็สีเขียวที่เป็น Malachite ในขณะที่แหวนเนี่ยก็จะมีเพิ่มอีก 2 variation นะครับผม ก็คือจะมี Pink Opal ก็คือสีชมพู แล้วก็ในส่วนของ Black Onyx ด้วยนะครับผม โดยที่ความพิเศษของ collection Gelati ตัวนี้ก็คือสายโซ่มันจะเป็นสายคู่ ซึ่งส่วนตัวนะจะบอกว่าพอมันเป็นโซ่คู่อะเมื่อเทียบกับโซ่เดี่ยวแล้วว่าโซ่คู่มันให้ความแบบ elegant มากกว่าเยอะเลย ซึ่งความเจ๋งคือมันมีทั้งความ elegant แล้วก็มีทั้งความสนุกอยู่ในชิ้นเดียวกัน ซึ่งมันอะดีมากๆเลย แล้วก็ตัวเนี้ยมีความครบทุกอย่าง นอกจากว่าจะมีความสนุกแล้ว มีโซ่คู่แล้วก็ยังมีเพชรมาอีก ซึ่งการวางเพชรของคอลเลกชันนี้ครับ เรียกว่า Snowflake ก็คือเป็นการวางเพชรที่มีเม็ดเล็กๆเนี่ยที่ขนาดไม่เท่ากันนะครับทำให้มันดูเปล่งประกายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย พอจับชิ้นงานของจริงอ่ะคือสวยมากนะ จะบอกว่าตอนแรกเห็นในรูปก็คือสะดุดตาเฉยใช่ปะก็เลยไปขอเขาดูพอของจริงอ่ะมันสวยมากๆ อ่ะมาเริ่มจากแหวนก่อน คือแหวนตัวเนี้ย จะบอกว่าเป็นแหวนที่ ใส่แล้วก็มีความงงว่าเอ๊ะขึ้นหรือลงอ่ะแต่พอไปดูในเว็บไซต์มันต้องใส่ทิ่มลงมาเนาะก็อย่างที่ insert ให้ดูนะครับ เป็นมือของคุณแม่ผม ซึ่งตัวแหวนตัวนี้ราคาก็โอเคนะ เข้าใจว่าเริ่มต้นประมาณ 70,000 บาท เดี๋ยวส่วนราคา exact เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ที่ description box ข้างล่างแล้วกัน ซึ่งแหวนเนี่ยก็จะมี 4 variation อย่างที่บอกไปก็แล้วแต่ความชอบเลย เจ๋งมาก จะเรียกว่าเป็นแหวนเพชรก็ได้ แหวนลูกไอติมก็ได้ แล้วก็ ดีไซน์มันก็มีความโดดเด่น แต่ว่าใส่ง่ายแล้วก็ค่อนข้าง comfort ก็คือสบายกับนิ้ว มากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อยากให้ทุกคนไปลองทาบกันดูว่าแบบชอบหรือเปล่า แล้วก็ตัวต่อไปก็คือตัวข้อมือ ตัวข้อมือตัวนี้ก็เป็นสายโซ่คู่เหมือนกัน ซึ่ง เวลาใส่ออกมาแล้วก็น่ารักเนาะเอาจริงๆ เพราะว่า คนมันจะต้องแบบเอ๊ะว่าเอ๊ะข้อมือรูปไอติมหรออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าข้อมืออ่ะข้อเสียหลักๆเลยอ่ะก็คือว่า ถอดใส่เองอ่ะยากมากๆ เพราะว่า เวลาการถอดของมันนะครับ สังเกตตรงด้ามไอติมอ่ะมันจะมีตัวฟอนต์คำว่า BVLGARI ใช่ไหม มันจะต้องบีบฟอนต์ตัวเนี้ย แล้วก็ค่อยใส่เข้าไป เพราะฉะนั้นอ่ะจังหวะที่ใส่เองอ่ะมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะบีบแล้วก็สามารถจับอีกข้างหนึ่งเพื่อใส่ให้ได้อะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นข้อเสียหลักๆของตัวนี้เลยก็คือใส่เองไม่ได้ ก็ต้องแบบไปรบกวนเพื่อนพ่อแม่แฟนใครก็ตามมาใส่ให้เราเสมอ แต่พอใส่ออกมาแล้วดูดีมากๆ จะบอกว่า ตัว Mother of Pearl ของบ้านเนี้ย เขาทำสวยมากๆ จริงๆ ทุกบ้านอาจจะสวยหมดแหละ แต่อันเนี้ย surface มันเยอะอะพอมันเป็นชิ้นใหญ่อะพอเราเห็นแบบ luster ของมันอะ มันดูมีเสน่ห์มากๆ แล้วก็ราคาเริ่มต้นก็ดีนะ น่าจะประมาณแบบ 70,000 กลางๆ ถึงประมาณ 80,000 ต้นๆ อันเนี้ยจำราคาไม่แน่ใจเดี๋ยว พอดี ขอราคาเข้าไปเดี๋ยวใส่ใน description box ข้างล่างดีกว่า แล้วก็ส่วนตัวสุดท้ายที่จะเอามาโชว์ให้ดูในวันนี้ก็คือจะเป็นสร้อยคอเนาะ ซึ่งอันเนี้ยเจ๋งมาก สร้อยคอตัวนี้ปกติอะตัว charm หรือว่า pendant อะมันควรจะอยู่ตรงกลางหน้าอกใช่ไหม แต่เหมือนตัวเนี้ยจากรูปในเว็บไซต์แบบนี้ครับ เหมือนมันมีความเฉียงนิดนึง แล้วมันมีความสนุกอะอธิบายไม่ถูก รู้สึกว่าสร้อยคอสวยมากแต่ราคาก็แอบแรงนะ ขึ้นไปเกือบแสนเลยประมาณ 90,000 อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็น Malachite ก็คือแพงขึ้นไปอีกแบบ อย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งส่วนตัวมองว่ามุกใส่ง่ายแล้วก็สวย แต่ว่าต้อง consider ดีๆ เพราะว่าพอมันเป็นราคาเกือบแสนอะมันก็จะมี choice อะไรไม่รู้มากมายให้เราเลือก มันแบบ ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างสูงแล้วกัน ส่วนตัวรู้สึกว่าข้อมือกับแหวนน่ะราคาน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าใส่สิ่งที่ได้คือได้ความแตกต่าง แล้วก็มันไม่น่าเบื่อ แล้วก็มีทั้งเพชร มีทั้ง semi precious stone แต่ส่วนตัวอยากคอมเมนต์ว่า มันควรจะมี variation มากกว่านี้ในส่วนของข้อมือ แล้วก็สร้อยคอ เพราะว่า ต้องยอมรับว่าแบบ Malachite แล้วก็มุกอะมันดูแลยาก ในขณะที่แหวนอะมันมีเป็น onyx ถูกปะมันดูแลง่ายกว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ มาให้ดูกันคร่าวๆประมาณนี้เนาะมันน่ารักอะก็อยากให้ทุกคนรู้จักกันว่าเออจริงๆอะมันมีคอลเลคชันนี้อยู่ด้วยนะที่ร้าน BVLGARI เผื่อ เป็นไอเดียในการว่าเฮ้ยเข้าร้านไปอะไปขอดูอะไรดี ก็อยากจะให้ทุกคนลองทาบสิ่งนี้ดูนะครับผมมันน่ารักดี วันนี้ก็มาป้ายยากันสั้นๆ เท่านี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับผมขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ